สวัสดีครับพี่ๆน้องๆวันนี้เฉลยโจทย์เสริมคมกพข้อที่ ยี่สิบแปด กันนะครับ วันนี้โจทย์เขาบอกว่าอย่างไร โจทย์เขาบอกว่าถ้า x มากกว่า y และ m เนี่ยเป็นเลขจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่าศูนย์อยากทราบว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง จะสังเกตเห็นได้ว่าจากโจทย์ที่ให้มาเนี่ยครับเราจะมีแค่ความสัมพันธ์ของตัวแปรเท่านั้น และคำตอบเราลองมาสังเกตคำตอบของเราก็ยังเป็นแค่ตัวแปรถูกไหม ซึ่งตรงนี้ครับถ้าเกิดเราจะต้องใช้ทฤษฎีของเลขใช้ทฤษฎีของเลข บางทีเนี่ยทฤษฎีมันเยอะแล้วเราเอามาพิสูจน์เนี่ยครับมันยากโอเคไหมฉะนั้นทริคในวันนี้นะครับทริคนะครับทริคในวันนี้ เวลาผมเจอข้อสอบแบบนี้ที่มีแค่ตัวแปรแล้วมีความสัมพันธ์ตัวแปรแล้วคำตอบก็ยังเป็นตัวแปรอีกเนี่ยทริคของผมที่จะใช้ทำกันเลยเนี่ยผมมักจะแทนตัวเลขครับแทนตัวเลขอ่าแทนตัวเลขยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับพอแทนตัวเลขเสร็จแล้วเดี๋ยวข้อไหนเนี่ยคำตอบข้อไหนแทนตัวเลขปั๊บแล้วได้ไม่จริงข้อนั้นผิดแน่นอนโอเคมาเดี๋ยวผมขอเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวผมขอลบก่อนละกันปึ๊บอ่าวันนี้เราจะใช้ทฤษฎีการแทนตัวเลขกันนะครับเอามาเริ่มต้นก่อนเลยครับจากโจทย์ครับโจทย์เขาบอกว่าถ้า x มากกว่า y แสดงว่าเวลาผมจะแทนตัวเลขเนี่ยผมจะแทนเป็นตัวอะไรก็ได้นึกออกไหมในที่นี้ครับแค่บอกว่า x มากกว่า y เนี่ยผมขอติ้งต่างเอาละกันว่า x ของผมเนี่ยมีค่าเป็นเลขห้าและ y เนี่ยมันต้องน้อยกว่า x ถูกไหมแสดงว่า y ของผมผมขอติ้งต่างว่าเป็นเลขสองผมอยากจะแทนเลขที่มันง่ายๆแล้วกันเนาะเวลาคูณบวกหารอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ง่ายๆแต่คราวนี้โจทย์เขาบอกอีกไหมครับว่าไอ้ x กับ y เนี่ยมันเป็นเลขจำนวนเต็มแล้วบวกอย่างเดียวไม่ไม่ได้บอกแสดงว่ามันมีโอกาสเป็นเลขลบได้โอเคไหมครับเลขลบครับผมก็ลองให้ x ของผมเนี่ยเป็นลบสองลบสองของผมเนี่ยมันต้องมีค่ามากกว่าลบห้านึกออกไหมโอเค คราวนี้ครับผมก็จะได้เลขสองชุดแล้วครับชุดแรกของผมครับ x มากกว่า y x เป็นห้า y เป็นสองชุดที่สองของผมครับ x มากกว่า y x เป็นลบสอง y เป็นลบห้าผมมีเลขสองชุดแบบนี้นะ เสร็จแล้วเขาพูดอะไรต่อครับเขาพูดบอกว่าให้ตัว m เนี่ยครับเป็นเลขจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่าศูนย์ เราต้องมาเข้าใจก่อนครับว่าเลขที่มีค่ามากกว่าศูนย์เนี่ย มันคือตั้งแต่เลขอะไรบ้างในที่นี้ครับตั้งแต่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองไปเรื่อยๆ ในที่นี้ผมจะแทนตัวเลขง่ายๆแล้วกันนะ ผมให้ m ของผมเนี่ยครับมีค่าเป็นเลข สิบแล้วกันเวลามาคูณหารมันจะได้ง่ายโอเคตอนเนี้ย ผมแทนตัวเลขแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาแทนลงในคำตอบครับว่าคำตอบไหนแทนแล้วถูกแทนแล้วผิดบ้าง คำตอบข้อแรกครับ เขาบอกว่า เอ็ม เอ็กซ์ น้อยกว่า เอ็ม วาย ผมก็มาแทนเลขธรรมดาเลยครับเมื่อกี้เราแทน x ของเราให้เอาแค่ส่วนสีแดงมาก่อนนะ x ของผมเป็นห้า y ของผมเป็นสอง แต่ m ของผมเมื่อกี้แทนแล้วเป็นสิบถูกไหม สิบ ตรงนี้เป็นสิบ จะสังเกตนะครับว่าสิบคูณห้าปั๊บผมต้องได้ห้าสิบ สิบคูณสองผมต้องได้ยี่สิบ ห้าสิบเนี่ยน้อยกว่ายี่สิบจริงไหมครับ ข้อนี้ต้องตอบก่อนว่าไม่จริงถูกไหมโอเคเอาจริงๆเนี่ยเราเจอคำตอบแล้วมาข้อแรกก็เจอเลยว่ามันไม่จริงถูกไหมครับพอแทนเลขตามเงื่อนไขแล้วมันไม่ได้ที่โจทย์กำหนดก็ถือว่ามันไม่จริงแต่ผมอยากจะลองไปแทนข้ออื่นให้ดูด้วยนะโอเคข้ออื่นครับเดี๋ยวเรามาแทนกันนะ ข้อที่สองครับเขาบอกว่า เอ็ม เอ็กซ์ มากกว่า เอ็ม วาย เมื่อกี้เราเพิ่งแทน x เป็นเลขอะไรครับเป็นเลขห้า y เป็นเลขสอง แต่ m ของเราคือเลขอะไรครับเลขสิบ m ของเราคือเลขสิบตรงนี้เดี๋ยวขอลบก่อนละกัน สิบคูณห้าได้ ห้าสิบ สิบคูณสองได้ยี่สิบ ห้าสิบมากกว่ายี่สิบจริงไหมครับ จริงครับข้อนี้ก็ยังถูกต้องเอามาข้อถัดไป ข้อถัดไปข้อที่สามเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า x บวก m มากกว่า y บวก m เอ๊ะข้อนี้จะจริงไหมเริ่มต้นกันครับ x ของผมมีค่าเป็นเลขห้า y ของผมมีค่าเป็นเลขสอง แล้วเดี๋ยวบวกกับบวกกับตัว m ที่ผมเอาเข้าไปแทนก็เป็นเลขสิบบวกเลขสิบ ห้าบวกสิบเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบห้า สองบวกสิบเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบสอง สิบห้ามากกว่าสิบสองจริงอยู่ไหมครับยังจริงอยู่โอเคไหม ข้อถัดไปไปไวๆเลยนะครับ x ของเราเป็นห้า y ของเราเป็นสอง m ของเราเป็นสิบเป็นสิบแต่ข้อนี้ลบเนาะลบเนาะ ห้าลบสิบมีค่าเท่ากับ ลบห้า สองลบสิบมีค่าเท่ากับ ลบแปดโอเคไหมครับจะสังเกตนะครับว่าตรงนี้พี่ๆน้องๆควรจะต้องแข็งแรงทางด้านตัวเลขนิดหนึ่งลบห้าผมขอไปทางด้านซ้ายนะครับลบห้า ไปทางด้านซ้ายห้าอัน โอเคไหมกับลบแปดเนี่ยครับจริงๆไปทางด้านซ้ายกี่อันครับ แปดอันถูกไหมแสดงว่าระหว่างลบห้ากับลบแปดตัวไหนมากกว่ากัน ลบห้าจะยังมากกว่า โอเคแสดงว่าข้อนี้ครับบอกแล้วว่าลบห้ามากกว่าลบแปดถูกต้องไหมก็ยังถูกต้องครับแสดงว่าข้อนี้ครับข้อที่ผิดมีข้อเดียวเลยครับก็คือข้อหนึ่งผมใช้ทฤษฎีจากการแทนตัวเลขนะครับเวลาเจอ ตัวแปรเยอะๆแบบนี้ สำหรับวันนี้นะครับโจทย์เสริมคมกพข้อที่ยี่สิบแปดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อ้อวันพรุ่งนี้ วันพฤหัสไม่มีโจทย์เสริมคมแต่เรามีไลฟ์กันนะครับทำข้อสอบคณิตกันโอเคเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ใครว่างมาดูกันนะครับ ถ้าอ่านหนังสือที่บ้านแล้วง่วงพรุ่งนี้ก็เสียสละเวลานิดหนึ่งมานั่งทำโจทย์ด้วยกันสงสัยตรงไหนงงตรงไหนจะได้ถามจะได้คุยกัน ไปด้วยกันนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับผมสวัสดีครับ